สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับพ่อใหญ่ก็อ่า นี่ครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับนี่ครับ กำลังเอาวาวลงให้พี่น้องได้ชมกันครับ สอดแจ้งนะพ่อใหญ่เนาะ โอ้ขึ้นแบบดี ครับโอ้ครับ นิ่งมากเลยนะครับตัวนี้ครับ เมื่อกี้ทายว่าท่านครับ <laughs> ของของเสื้อพ่อใหญ่
ขาขาบ่ฮู้จักว่าขาเจ้าของไม่เจอ
นี่ครับใหญ่ใหญ่ลี่ครับ นี่ครับสถานที่เรียนก็เป็นของพ่อใหญ่นะครับที่ที่เพิ่นครับ ขึ้นดีมากเลยครับตัวนี้ครับ นิ่งนะครับแต่ตอนนี้ว่าวกำลังจะลงสู่พื้นนะครับก็เลยทรายเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ อ่าไผมักตัวนี้สกิดมาได้เลยนะครับนี่ครับไผมักตัวนี้สกิดเข้ามาได้เลยครับขึ้นดีอีหลีครับตัวนี้ครับบอกเลยครับว่าขึ้นดีครับ นี่ครับ มึงครับ เอาจับเข้าได้พ่อใหญ่เด้อ เหมือนกันครับ นี่ครับ พ่อใหญ่บ่าวครับโอ้ ดีดีครับ ครับ โอ้เกือบนะครับเนาะ สาวท่านมันของอันนี้ก่อนเหรอพ่อใหญ่ ครับ นี่ครับ ดังเบิดขึ้นเลยครับนี่ครับ
หลังหัวมันก็ โอ้ยเข้าถึงแน่นอนมันเจ๋ง
ฮะ
บ่ปุ้ยเลย
เอาฟุ้ยเหรอพ่อใหญ่
เอายางห้องเลย
ฮะ
เอายางห้อง เอายางอันน้อยเฮานี่เคียนเคียนเคียน
เขียนเลยพ่อใหญ่
มันบ่ฟิวเลย
เปลี่ยนใบไหมวะล่ะผมจะเอามาให้ เอาใบผมอ่ะ
เอามาลองมึงดู
หรือพ่อใหญ่มักเสียงใหญ่บ่
เสียงไหนก็ได้ก็นั่นมัน
บ่สิคือคือคืออยากได้ใบใบใบที่ผมใส่แต่มันใบไงมันกินข้าวในเรื่องหน่อย
บ่อันมีใบหนึ่งอยู่หั่น
ที่ว่าใบที่ว่าดังพ่อใหญ่ว่าดังม่วนๆนั่น
ยาวปานใด แปดสิบบ่
ประมาณนี้แหละ มันจะดังตื้อแล้วมันดังแห้งแต่มันกินข้าวจักหน่อยใบน่ะ
ดังแห้งได้ใบนั่นเนาะแห้งจนแป้ว
ดังคมพร้อมแล้ว
คม ขาดบ่มันขาดบ่
สนูหลุด หมดหลุดหมดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหน้าผ้าเราเพื่อนเนี่ย หลุดออกหมดเลย
เฮ้ยเพิ่นละบ่อยากบ่ถูกไว้เว้ย
ผมว่าไปผมก็เอาผ้าตอกลงอยู่นะ
หลวมอีกแล้ว
อันนี้งัวเปิดงัวเยอะบ่
หัวครับไปหมดไปหมดขั้นเลย
ไปหมด
ครับ ไปหมดขั้นเลย
<laughs>
โอ้ยเป็นเงือดไหลว่ะ
จางวาวแนวได้ที่ไร
อยู่
โอ้ย
มันก็บ่แน่นอนถ้าเราต้องจองไว้จักหน่อย
ว่าแล้วครับ ยังบ่เคยรถผมจะเชื่อนะ
นอกจากจะว่าเครื่องงานผุนแล้ว
เดี๋ยว ไปไปนะ
ครับ
ครับที่ไปครับไปหน้าแบบมันคนที่กัน
ว่าเสีย
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
ทางคุณกระซอ
เป็นห้อย
ต้องเขาข่อยก็ก็หลุดออกเลยปีกว่าแต่ว่าหกเดือนอยู่อยู่ฝุ่นอ้าบ่พอเลย
บ่ว่าบ่มีหางหรอกที่ว่ามีหางเลย
นี่หยัง
บ่ข่อยบ่เคยสิหาเลยคันมันหลุดออกนี่หาบ่พอดอก
ยังเชื่อมันก็ปีนอ่า
มันสิงักงักงักเนาะลูกถ้าไม่งัดมันขึ้นเนาะ
รถแรง
โอ้ย
หายากอยู่เด้หายากอยู่เด้คันธนูหลุดดิ
มันต้องไปนำกันเลย
ครับ
มาจองไว้
โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะ
โอ้ย
ครับ
เงียบหลาย
กำลัง
ตอนเฮา
อ่าเว้าเรื่องครับ ธนูหลุดออกจากหัวว่าวครับเมื่อคืนนี้พอดีมันบ่ค่อยแน่นปานใดครับ อายเพิ่นไปหาครับหาจังได๋ก็หาบ่พอครับ
แจ้งเข้าไม่ดู
เสียดายเนาะ
อยากมันไม่เข้า ดูที
เขาไปใหญ่ด้วยหรือเมตรหกสิบบ่ เมตรห้าสิบบ่ ครับ
แล่นล่องมาหมดแล้ว ล่องล่องมาหมดแล้ว
แล่นรถ บ่ได้
แล่นกันนะครับ